แมน ที่ว่านั่งไหนมาห้องแนะนี่ของแม่เท่า ห่วย มันเตรียมประเมินมืออื่นเนี่ย กูทำทุกที่สัตว์ อะไรนะ คุ้มค่าซะเหลือเกิน ของประดับตกแต่งมีดังนี้นะครับ ประกอบไปด้วยสาย รัดอะไรไม่รู้ สายชาร์จ แท่งชาร์จ ที่หนีบใส่เข็มขัด สติกเกอร์พร้อมสายรัด แล้วก็ บล็อกเสียบนะครับบล็อกเสียบเบ้าเสียบเป็นสองอันเสียบถังก็ได้ สายรัด อันนี้ฝาปิดถังนะครับแถมให้เป็นอะไรมันมีเป็นยาง เข้าเหตุงานอยู่ตึง อันนี้ขาจับใส่แฮนด์หรือใส่นี้นะครับ นี่เป็นตัวจับอีกตัวหนึ่งแถมมาให้ ตัวนี้ติดข้างหมวกครับ ตัวนี้เป็นขาจับนะครับใส่ไม้เซลฟี่ได้ดูดิ อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นตัวขัน ใส่อะไรไม่รู้ ใส่เบาใส่กล่องอยู่นี่ครับ ก็นี้ก็เหมือนกันไม่รู้อะไร มีสายเออมีผ้า เช็ดเลนนะครับเช็ดเลย แล้วก็คู่มือนี่เมม นี่